สวัสดีครับพี่รักจากต่างๆนานา Channel วันนี้วันที่ 10 กันยายน 2565 นะครับ ก็ ใส่เสื้อเครื่องบินบินแบบบ้านๆอีกแล้ว แต่ครั้งก่อนเนี้ยบอกไปว่าครั้งนี้เนี่ยจะทำเอาคลิปที่เป็น ขึ้นลงขึ้นลงหลายๆครั้งมาให้ดูทีนี้ก็มานึกได้ว่าเห็นว่าการบินโดยเครื่องบินเนี่ย อาจจะติดกันหลายครั้ง ก็เดี๋ยวจะ ผมก็เดี๋ยวจะเบื่อซะผมก็เลย เปลี่ยน moment นิดนึงวันนี้เอาเรื่อง Simulator มาเล่าให้ฟังดีกว่าว่า Simulator เนี่ย จริงๆมันก็คือภาษาไทยก็คือเครื่องฝึกบินจำลองนะครับเดี๋ยวมาอธิบายว่า Simulator เนี่ยเป็นยังไงอันนี้เป็นคลิปเหมือนกันนะครับ เป็นคลิปซึ่งผมเคยเข้า Simulator ไว้เมื่อประมาณร่วม10ปีที่ผ่านมานะครับสมัยก่อนมีบริษัทเอกชนเขาเปิดนะครับชื่อว่า Flight Experience ซึ่งตอนนี้เขาปิดตัวไปแล้วนั่นแหละก็เป็นการเข้าซิมเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าการเข้าซิมเนี่ยมันเป็นยังไงพร้อมกับบรรยายประกอบคลิปไปด้วย นี่คือสำชั้น สำชั้นจะชอบออกกล้องนะพักนี้สำชั้นเนี่ย สำชั้นเนี่ย สำชั้นไปเล่นก่อนไป นะ สำชั้นไปเล่นก่อน และ กลับมาเข้าเรื่อง Simulator ต่อนะครับการเข้าซิมเนี่ย Simulator เนี่ยเป็นเครื่องฝึกบินจำลองที่ใช้ฝึกนักบินที่นักบินจริงๆเนี่ย นักบินโดยสารเนี่ยนะครับเขาเข้าไปฝึก ตามรอบด้วยนะต้องมีกำหนดว่าบินจริงเท่าไหร่ลงมาระหว่างอยู่ก็ต้องไปฝึก Simulator ในการฝึก Simulator นั้นเนี่ย ก็ส่วนมากจะเป็นการฝึกแบบจำลองเหตุเช่นเครื่องยนต์ดับไฟไหม้อะไรต่างๆนานาล้อไม่กลางอะไรโอ้ยเหตุเขาเยอะแยะนะครับ นั่นเป็นการฝึกให้นักบินเกิดความชำนาญเพราะบินจริงเนี่ยมันไม่มีเหตุแบบนี้ให้ฝึกอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ต้องฝึกในเครื่องฝึกบินจำลองซึ่งในเครื่องฝึกบินจำลองนี้เนี่ย ทุกอย่างมันจะเหมือนในเครื่องบินของแต่ละรุ่นเลยถ้าเป็นเครื่องของ Boeing 737 ก็ ภายในจะเป็น 737 เลย movement ต่างๆน้ำหนักทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนของจริงหมดเลยนะครับนั่นก็คือเขาสร้างมาสำหรับเพื่อการนี้โดยเฉพาะไม่ใช่ว่ามาแค่รูปร่างหรืออุปกรณ์ที่ ไม่เหมือนเท่าไหร่แต่มีบ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่ทุกอย่างต้อง complete เหมือนกับ ใน cockpit รุ่นนั้นจริงๆถ้าเป็น A380 ก็จะเป็น cockpit ของ A380 เป็น cockpit ของตอง7ก็คือ Boeing 777 ก็จะเป็น ตอง7นะครับทุกอย่างจะเป็นแบบนั้นแล้วที่นักบินเขาฝึกกันโดยเฉพาะของการบินไทยเนี่ยบอกได้เลยว่า simulator เขาเข้าไปมันจะเป็นกล่องๆแล้วมันจะ movement ได้ เมื่อเวลาเข้าไปนั่งนะครับ เหมือนเราเล่นนั่งเล่นเกมที่ Dream World อะไรอย่างเงี้ยมันจะ เหมือนดูหนัง 4D อ่ะ นะครับเก้าอี้ยกคือมันมีน้ำหนัก แต่ที่ผมไปฝึกเนี่ยเป็นของเอกชนเป็นกล่องเหมือนกัน แต่ไม่มี movement เฉพาะหน้าจอ นะครับ มันก็เลยจะไม่ได้ feel ตรงนั้น แต่ก็คือไม่ว่าจะเป็น throttle throttle นี่คือคันเร่งที่เร่งด้วยมือนะครับ ซึ่งต่างกับเครื่องใบพัดที่ดันเข้าดันออก อันนี้เป็นเร่งเป็นโยกขึ้นไปนะครับ yoke ที่เป็น control column น้ำหนักจริงเหมือนกันเป๊ะ วันนี้ผมจะมาเล่า เดี๋ยวจะเล่าในคลิปให้ฟังว่ามันไม่เหมือนกับเครื่องฝึก ที่ผมฝึกใบพัดยังไง เครื่องฝึกเนี่ย เกริ่นนิดนึงก็ได้มันเหมือน คล้ายๆรถอะพอเราเลี้ยวคือมันเลี้ยว แต่ เครื่องโดยสารเนี่ยเวลาเลี้ยวเนี่ยคือมือไปแล้ว แต่อีกสักพักมันถึงจะนะลักษณะเครื่องใหญ่จะเป็นอย่างนี้ คือมันจะตอบสนองช้า เหมือนกับการเร่งเหมือนกัน เร่งขึ้นไปที่ 30%เนี่ยกว่าเขาจะมาเนี่ยสักพักหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นให้ดูความรู้สึกนี้ก็ได้ ใครที่นั่งเครื่องบิน เวลาไปตั้งเครื่องหัวสนามแล้วเนี่ย นะครับ ไปตั้งเครื่องที่หัวสนามแล้วเนี่ย เมื่อ เขาออกตัวเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันค่อยๆเร็วขึ้น ค่อยๆเร็วขึ้นใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาดัน2จังหวะเท่านั้นเอง ไปแทบจะครึ่งหนึ่งแล้วเขากดหมดเลย มันค่อยๆมา เนี่ยคือการตอบสนองของตัวเครื่องบินขนาดใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนการเลี้ยวอีกอย่างเหมือนกัน พอเลี้ยวไปปุ๊บเนี่ย ตั้งเข็มที่ 090 ใช่ไหมครับ ไปที่ 090 เราก็จะดูจอ พอดูจอปุ๊บเนี่ย มันไม่ใช่พอ 090 แล้วเรากลับตรงแล้วมันตรง เรากลับตรงแล้วมันยังไปต่อ เนี่ยคือความช้า เพราะฉะนั้นนักบิน airline เนี่ยเขาจะต้องทำความคุ้นเคยกับมัน เขาจะต้องรู้จังหวะของมันเลยว่าเอ้ยเมื่อเขาเลี้ยวไปตรงนี้แล้วเนี่ย เขาต้องเลี้ยวกลับตรงนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเทต่อไปเรื่อยๆสักพักหนึ่ง แม้กระทั่งที่ control column กลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย จะสังเกตใครดูคลิปของนักบินเนี่ยเวลา ใกล้ๆเครื่องจะลงนะครับ ถ้าเป็น side stick เนี่ยที่อยู่ด้านข้างเนี่ยเขาจะขยับตลอดเหมือนกับ ยกเหมือนกัน จะกึกกักกึกกักตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ ก็สรุปตรงนี้ที่พูดมาก็คือว่าเครื่องที่เป็นเครื่องใหญ่เนี่ยการตอบสนอง มันจะช้ามันเหมือนจะหน่วงนิดนึง นะครับ ไม่เหมือนเครื่องใบพัดเล็กที่ผมบินคือเลี้ยวมันก็เทเลยเลี้ยวมันก็เทดึงก็ดึงขึ้นเลย นี่ดึงแล้วมันค่อยๆคือแม้กระทั่งดึงเยอะแต่มันค่อยๆเหมือนกับเล่าเมื่อกี้ที่เร่งเรามีความรู้สึกว่านักบินเขาคงค่อยๆเร่งไม่ใช่เขากดเกือบแทบหมดเลยกด2จังหวะเท่านั้นเองแล้วก็ ถ้าเป็นเหยียบรถก็เหยียบมิดน่ะแต่มันค่อยๆไปอย่างนี้ ค่อยๆออกจนมันทำความเร็วขึ้นไปนะครับ นี่ก็คือ โมเมนต์จริงๆของเครื่องบินเนี่ยมันมาอยู่ใน simulator นี้ เพราะฉะนั้นในการเข้าไปบิน simulator เนี่ยเราจะรู้เลยว่า นักบินจริงเขาเป็นยังไง การขยับหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะ พี่รักบินแค่เครื่องใบพัดทำไมไปรู้ของเรื่อง airline เรื่องเครื่องโดยสารเยอะก็เนี่ยเนื่องจากเข้า simulator เนี่ยแหละครับก็คือว่าแม้กระทั่งการเลี้ยวการอะไรเงี้ยผมสัมผัสมาหมดน้ำหนักทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ตอนนั้นไปเข้า simulator นี่ก็คือเข้า ครั้งหนึ่งเพื่อลองพอลองแล้วโอเค ก็เข้าอีกหลายๆครั้งจนลงเป็นคอร์สเลยมีตารางบินมีกำหนดบินมี instructor เซ็นว่าอันนี้เราผ่านแล้วนะแท็กซี่ผ่านแล้วนะ take off ผ่านแล้วนะ เรียนกันอย่างนั้นเลยนั่นคือการเข้าไปสัมผัสนั่นก็คืออย่างที่บอกคือสิ่งที่ชอบมี logbook ลงแล้ว instructor เซ็น นะครับลงกันเป็นคอร์สเลยตอนนั้น นะครับเมื่อร่วม10 ปีที่แล้ว simulator นี้เขาอยู่แถวแถวสีลมในซอยคอนแวนต์น่ะ เดินเข้าไปนิดนึงเท่าที่ผมจำได้นะครับแต่ปัจจุบันเขาเลิกกิจการไปแล้วนะครับก็ ราคามันสูงนิดนึงมันก็เลยไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่แต่ทุกวันนี้ simulator ที่ผมบอกเนี่ยนะครับที่มันโยกได้ของการบินไทยจริงๆการบินไทยเขามีเปิดเป็นช่วงช่วงโควิดอ่ะมันจะมีว่า ใครอยากจะสัมผัส simulator อันนั้นกัปตันจริงนักบินจริงเข้ามาสอนเลยแบบว่าแต่ที่ผมไปเรียนนี่ก็เป็นนักบินนะครับนักบินเครื่องใหญ่นี่แหละเขาว่างก็เหมือนมา sideline มาสอนตรงนี้นะครับแต่นั่นของการบินไทยเนี่ยจะได้ simulator อันที่เป็น movement ได้เลย นะครับอันนั้นค่อนข้างสูงน่าจะ5หลักต้นๆนะครับเท่าที่ผมจำราคาได้นะครับของการบินไทยผมยังไม่เคยไปลองเหมือนกัน นะครับนี่ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปจะลงรูปภาพนิ่งให้ดูเหมือนเคยแล้วก็ไปดูคลิปที่ผมบรรยายนะครับว่าการเข้า simulator หรือการเข้าซิมผมเรียกเข้าซิมดีกว่าเนาะ มันก็จะฟังไม่งั้นฟังนะมันเป็นศัพท์ ที่มันยาวไปนะครับก็เข้าซิมก็คือหมายถึงเครื่องฝึกบินจำลองตัวนี้แหละ นะครับเดี๋ยวลองไปดูภาพแล้วก็ ลองไปดูคลิปในขณะที่บิน เล่านิดนึงในขณะที่บินเนี่ยส่วนมากเนี่ยคนไปเข้า simulator ยุคนั้นเนี่ยนะครับเขาไปกันครั้งเดียวก็เพื่อสัมผัส ใช่ไหมครับเขาก็จะเลือกสนามบิน ฮ่องกงที่ไกตักนะไม่ใช่ฮ่องกงเช็คแลบก๊อกทุกวันนี้นะ เพราะดูมันเป็นสนามบินที่ท้าทายนะครับส่วนผมเนี่ยทุกครั้งที่บิน จน instructor ถามพี่จะเอาแค่นี้จริงๆเหรอผมเลือกดอนเมือง ไม่รู้ผมมีความคุ้นเคยกับดอนเมือง และก็ภูเก็ต2สนามบินเท่านี้ที่บินไปบินมานะครับผมคล้ายๆว่าเมื่อผมนั่นแล้วผมอยากเอาความชำนาญมากกว่าความที่เหมือนท่องเที่ยวอ่ะประมาณอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวก็ไปลองชมกันที่เป็นคลิปนะครับ เริ่ม simulator ครับเป็น simulator ของ Boeing 737-800 นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมนั่นคือแผงของ autopilot ทั้งหมดนะครับตั้งทิศทางตั้งความเร็วอะไรต่างๆ
จะบินได้ 2แกนนะครับ บินได้แบบนี้ความเร็วสูงนะครับ ช่วยตอนนี้1นะครับเราจะมีความสูง1,500ครับ โอเค
ตอนนี้กำลังจะไปลงที่สนามบินภูเก็ตนะครับ
ตอนนี้กางแฟลปที่เลข1 ได้เลยครับ
เลยภูเก็ตออกมาแล้วกำลังตีวง
เร็วลดเหลือ 210 ครับ
เริ่มเปิด flap แล้วครับ ลดความเร็ว นะครับ ตีวงเพื่อจะลงทางรันเวย์ 09 ของภูเก็ต
ตอนนี้ เดี๋ยว โหมด soft landing นะครับเราก็จะมีอุปกรณ์ตัวช่วยของการ auto นิดนึงครับ ช่วยตอน landing นะครับ
ถ้าลงทางทะเลเนี่ยมันจะต้อง
รันเวย์ปลอดภัยครับ auto brake ครับ
บินออกทะเลมาแล้วก็ตีวงไปลง
ได้เลยครับ
นะครับเนี่ยเตรียมลงและเปิด auto brake
นี่กางแฟลปที่เลข5
ตั้ง auto brake แล้ว
ความเร็วลดเหลือ 180นะครับ
เปิด flap ลดความเร็วนะครับ instructor ก็จะคอยเตือนซึ่ง เราก็ยังไม่ค่อยคล่องก็จะมี ตอนนี้ instructor ช่วยตั้งตรงนี้ให้ละ heading นะครับ ภูเก็ตรันเวย์090 ใช่ไหมครับ เราก็จะ
โอเค
รันเวย์09 มันก็จะไปทางทิศ 090 เขาก็จะตั้งมา เดี๋ยวให้สังเกตจอดำๆนี้ดีๆนะครับ เวลาเลี้ยวเนี่ยผมบอกแล้วเราไม่รู้ว่าเลี้ยวไปทางไหน ตอนนี้เรายังเห็นแต่ทะเลเรายังไม่เห็นฝั่งไม่เห็นรันเวย์อะไรเลย ตอนนี้กางล้อแล้ว นะครับ กางล้อก็จะ พวกนักบินเขาจะเรียกกางล้อก็คือเกียร์ เขาจะใช้คำว่าเกียร์ สังเกตเมื่อ
ประมาณนี้
เกียร์ down แล้วก็คือล้อกางเต็มที่แล้วก็ไฟเขียวจะขึ้น
แบกนิดนึงนะครับ เราแบกซ้ายนิดครับแบกซ้ายนิดนึงแล้วก็ดึงขาต้นนิดนึงครับ
3 ดวง นะครับ
โอเค
เนี่ยตอนนี้กำลัง
ไปขึ้นมาขึ้นมาที่
อยู่ กลางทะเลเนี่ยที่จะ
กลาง ค้างไว้
วิ่งไปหาเมื่อกี้ ตั้งหัวที่
ไป ใส่ค่อยน้อยลงครับ
090อันนี้นิดนึงจะเห็น
เพิ่มไปเยอะ
throttle หรือคันเร่งเห็นไหมครับมันจะทำงานเองเนี่ยคือการตั้ง autopilot ส่วนหนึ่ง
ง่ายไป โอเคเดี๋ยวนี้ มีแล้ว
เขาเรียกว่า TOGA ด้วยที่ตั้งที่
ได้แล้วค่อยๆ ขวา
ปุ่ม นะครับ ตั้งคันเร่งเพื่อที่ ระบบมันจะเร่งเอง เวลาเราตีวงเลี้ยวแล้วแรงมันตกหรืออะไรนะครับกลับมาดูที่จอวงกลมๆ heading นี้อีก
โอเคตอนนี้กางแบบที่เลข 5ได้เลยครับ
เมื่อกี้ที่ลูกศรขึ้นให้ดูผมจะให้ดู
ความเร็วลดเหลือ100 นะ
ในวงกลมๆจะเห็นเส้นขวางๆและเห็นไหมครับ เส้นที่ขวางอยู่ นั่นก็คือ
กางสปีดเรื่อยๆครับ
ตี เทียบซะเป็น 180 องศานะครับ เป็นเส้นตรงเห็นไหมครับ ในวง
กางแบบ30เลยครับ
ดำๆกลมๆนั้นที่เรียกว่า heading indicator นะครับ ให้ดูอีกทีนี่คันเร่งเห็นไหมมันทำงานเอง
ความเร็วเหลือ 142เลย
เพียงแต่ตั้งความเร็วตรงนี้เอง
ค้างไว้ครับ
นะครับว่าเราจะลดความเร็วไปเหลือเท่าไหร่ เครื่องจะ balance ให้เอง นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเร่งเองขึ้นไปได้อีกด้วย ในระหว่างที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ เห็นไหมครับในจอดำๆนั้นน่ะ เส้นเริ่มชัดเจนขึ้นแล้ว นะครับ จะเห็นแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องทำให้เส้นนี้ตั้งตรง ตอนนี้มันนอนอยู่ใช่ไหมครับ วิธีที่จะทำให้เส้นนี้ตั้งตรงก็คือเลี้ยว เราจะเลี้ยวไปจนกว่าเส้นนี้มันจะจาก180องศามันจะตั้งตรงเป็น90องศา นะครับลองให้สังเกตเส้นนี้ดีๆ เมื่อเวลาหัวเครื่องบินเลี้ยวหรืออะไรเนี่ย
ตอนนี้ค่อยๆเริ่มเลี้ยวซ้ายได้เลยครับ
เทียบจากภายนอกนะครับ ตอนนี้เริ่มเลี้ยวแล้วเดี๋ยวคอยดูเส้นนี้นะครับ
เดี๋ยวนะครับตอนนี้นะครับ
เห็นไหมครับมันเทแล้ว
ก็บินขวานิดนึงครับให้ไป เส้นโค้งไปทาง
เนี่ยเราต้องเทขึ้นมาให้ตรงเลยให้ตั้งฉากเลย
ขวา ลงอากาศดีครับ
เมื่อตั้งฉากตรงที่ตรงเราตั้งไว้เป็น090นั่นก็คือรันเวย์
Start switch
09 ของภูเก็ตนั่นเอง
on speed brake arm landing gear down
เดี๋ยวก็จะเห็นรันเวย์เมื่อมันตรง เส้นมันตั้งตรงเมื่อไหร่นะ
right before
เรากำลังวิ่งเข้าหาทิศนั้นนะครับเนี่ยคือการที่
ก็ลงเลี้ยวซ้ายนะครับ
เลี้ยวโดยมองเส้นนะครับ
ตามมานี้เลยครับ
มองเส้นในกลมๆสีดำๆ นะครับเทไปแล้ว เห็นไหมครับเส้นก็จะ ค่อยๆจากเมื่อกี้แนวนอนเห็นไหมจะเริ่มเป็นแนวตั้งแล้ว เพราะเราตั้งไว้ที่ตรง ถ้าเป็นนาฬิกาเลข12เราก็น่าเห็นรันเวย์แล้วเห็นไหมครับ
ไปซ้ายหนึ่งครับไปซ้ายหนึ่งครับ
เนี่ยคือ 090เพราะรันเวย์ภูเก็ตคือ
ค่อยบิดขวาขึ้นครับขวาขึ้นครับ
09มันก็คือ ทิศ090นั่นเองเมื่อเราวิ่งตรงทิศปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็นรันเวย์แล้วเมื่อกี้เห็นแต่น้ำเราจะมองไม่รู้เราเทมาตามเส้นจนมันตรงเห็นไหมครับตอนนี้เส้นตรงแล้ว
ขายไปเลยครับ คือเราดึงหัวเครื่องขึ้นไม่ใช่ไต่ครับดึงหัวเครื่องขึ้นเพื่อชะลอ
ทีนี้เราก็ตรงเข้าไปอย่างเดียว อาจจะมี
rate of descent เพื่อจะได้
ลม บ้างเพราะ
descent น้อยลง
คอมพิวเตอร์ที่ควบคุม simulator เนี่ยมันจะตั้งโจทย์ให้ตลอดเวลานี้รู้สึก
ไม่ชน ไอตัว อากาศ
เท่าที่จำได้ลมมา6น็อตเราก็ต้องดึงขวาเข้ามาลมมาทางขวา
นี้บินไปทางขวานิดนึงครับเพราะลมมันมาทางด้านขวา
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้จะไม่มีการบอกล่วงหน้าแล้วเสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงของคอมพิวเตอร์ขานตางๆนะครับว่าความสูงที่เท่าไหร่แล้วอะไรแล้วมันจะบอกเราหมดไม่ใช่ว่า co-pilot มานั่งขานเครื่องบินพาณิชย์ทุกเครื่องจะเป็นแบบนี้และก็รู้สึกเท่าที่ดูมันก็คือเสียงของคนนี้แหละ
ก็หันหัวเข้าหา ดี่ครับ ชอมาเลย บินไปซ้าย
นะครับเสียงเดียวกันนะครับ indicator อีกตัวที่ให้ดูเห็นไหมครับมันเป็นสีฟ้ากับสีน้ำตาลนะครับอันนั้นเป็นท่าทางการบิน attitude indicator
ไปซ้าย
ตัวเนี้ย
ซ้าย
สีฟ้านั่นก็คือเป็นช่วงของฟ้าสีน้ำตาลคือช่วงของแผ่นดิน นี่แหละท่าทางการบินจะเลี้ยวจะเอียงยังไงเนี่ย นะครับตรงกลางที่กากบาทนั้นจะเป็นปีกเครื่องบิน
ซ้ายมือนิด
โดยประมาณอย่างนั้นเป็นเขาเรียกเครื่องบินเล็กอ่ะมันจะมี ปีกลำเล็กๆให้เราเห็นดูนะครับตอนนี้สังเกตเส้นใน วงกลมสีดำจอที่เป็นวงกลมสีดำเห็นไหมครับ ตรงแนวเลยนั่นก็คือเนี่ยเรากำลังวิ่งเข้าหารันเวย์แล้ว
นี่ครับไฟปาปี้มาขาวแล้ว ลดระดับไปนะครับ
เนี่ย instructor ให้ดูไฟ PAPI นี่ก็คือไฟ PAPI นะครับ เป็นไฟที่อยู่หัวสนามบิน
สองขาวสองแดงครับ
นักบินเนี่ยจะมองเห็นตัวนี้ ถ้าเป็น2แดง 2 ขาวเนี่ยถือว่ามาได้มุมดีแล้ว
ทางที่ หนึ่ง ขาวสามแดงครับตอนนี้ครับครับ
แต่ถ้ามาแดงมากไปแดง4ดวงเลย หรือขาว 4ดวง
ถ้าวิ่งมาต่อหัวช่อง
แดง4ดวงนั้นก็คือสูงเกิน
หนึ่งขาวสามแดงครับ
ต่ำเกินไป ถ้าขาว4ดวงก็คือสูงเกินไปนะครับ ต้องบินให้ได้2ขาว2แดง จะเป็นมุมลงที่ดีที่สุดประมาณนั้น นะครับ
ไป
แต่ไม่จำเป็นต้องเสมอไปบางที่เขา
ซ้ายครับซ้าย 500 ซ้าย
3 แดง1ขาวเขาก็ลงได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วแต่มุม
ลดความเร็วนิดนึง
นะครับ แต่ถ้าเป็นมาตรฐานส่วนใหญ่ก็นั่น
ครับตอนนี้ครับลดระดับ
จะ
ลงเล่น
2แดง2ขาว
นี่ครับ
นะครับตอนนี้น่าจะ500 ฟีตไปแล้ว
ไปซ้ายนิดนึงครับตอนนี้รถเท้าไปนี่ครับเป็นก็
นะครับ พอจับ throttle แล้วเนี่ยก็คือคันเร่งแล้วปลด TOGA แล้ว
หรือ
นะครับ ก็เตรียมที่จะลงแล้ว
นิดนึง
ก็จะมีเสียงคอมพิวเตอร์ขานตลอด เครื่องบินจริงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คอมพิวเตอร์จะขานระยะตลอดเลย 150 30 20 10 retard
ไปซ้าย
ประมาณอย่างนี้นะครับ เขาจะขานตลอด ไม่ใช่มันนักบินเนี่ย นี่ประมาณ 20 แล้วนี่ ลงนะครับ
เปิด reverse thrust เลยครับ
บอกแล้วเครื่องบินเครื่องที่จะช่วยให้ตื้อได้หรือช่วยคล้ายๆเบรกได้ก็คือการพ่นไอพ่นกลับทางเนี่ยจากคันเร่งเนี่ยมันจะอยู่
ไปเท้าเลยครับ ซ้าย
แนวแนวเดียวกันจะยก reverse thrust ขึ้นมาแล้ว นะครับ จะยก2จังหวะ เพื่อให้ไอพ่นกลับทางอย่างคลิปแรกๆที่ผมเคย
สี่น็อต
ยกตัวอย่างมาให้ดู
ปิด reverse thrust นะครับ
นะครับ เครื่องก็ชะลอลงเมื่อสัก
ไปเท้าไปด้านบน
60 น็อตคือ 60 น็อตก็จะปิด reverse thrust
รอจน ground speed ตรงนี้ครับ
ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ การทำงานของ Simulator การใช้งานนะครับ พร้อม ที่ผมบรรยายไว้ก็จะได้เป็นอีก moment หนึ่งนอกจาก เครื่องบินใบพัดที่ใช้ฝึกจริง อันนี้ก็เป็นเครื่องฝึกบินจำลองที่เสมือน เครื่องจริงทุกอย่างตั้งแต่น้ำหนัก การใช้งานนะครับ อุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นของเครื่องบินจริงทั้งหมด นะครับ ใช้สำหรับฝึกนักบิน จริงๆนะครับ นี่ก็คือ Simulator อีกเรื่องก่อนปิดคลิปนะครับ ก็วันนี้มีหลายเรื่องหน่อยตอนปิดท้ายคลิปที่คิดไว้ว่าจะมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวลืมหลายคนถามว่าเอ๊ะเสื้อแบบนี้ทำไมผมมีเยอะ นะครับ เป็นเสื้อของ กัปตันโสพลพิคเนศวรนะครับ ส่งมาให้ เนื่องจากผมติดตามหนังสือของท่านท่านเขียนหนังสือไว้ A Pilot นะครับ หรือ A Pilot มีหลายเล่มหลายตอน แต่ตอนนี้ผมซื้อมาหลายปีแล้วนะ น่าจะ 5-6 ปีตั้งแต่สมัยทำงานอยู่ก็ติดตามมาตลอดนะครับ แล้วก็จนได้คุยกันทางออนไลน์ แล้วก็กัปตันก็ ส่งเสื้อมาให้หลายตัวเลยนะครับ เห็นว่าผมชอบ ก็มา อันนี้เดี๋ยวให้ชม มันไม่ใช่มีแค่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ชมแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับว่ามันจะเก๋ตรงข้างหลังด้วย นะครับเป็นเครื่องบินครึ่งลำอยู่ด้านหลัง นะครับ คุยถึงกัปตันโสพลนะครับกัปตันโสพลพิฆเนศวรนี่บินนกแอร์นะครับเป็นเครื่อง Boeing 737-800 และ Simulator ที่ผมบินนั่นก็คือ Boeing 737-800 ของ Simulator เนี่ยเขาจะมีหลายรุ่น ใครนักบินบินเครื่องรุ่นไหนก็จะมี Simulator ของเครื่องบินรุ่นนั้น นะครับสำหรับฝึกนักบิน นะครับ กัปตันอีกท่านหนึ่งที่เดี๋ยวจะลงเพจอันนี้เป็น Facebook นะครับเป็นเพจ Facebook ที่ผมติดตามดูก็ จะเป็น กัปตันไฟซอล นะครับท่านเป็น มุสลิม นะครับเป็นกัปตันของไทยสมายนี่แหละบินเครื่อง A320 อันนี้ถือว่าอัปเดตสุดสำหรับกัปตันไฟซอลเพราะท่านยังลงไม่ว่าทุกวันนี้ท่านทำงานอยู่จะบินไปไหนก็จะเขียนเล่าเรื่องราว วันนี้มีอะไรบ้างเจออะไรบ้างฝนหนักไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องบินไปกลับทำยังไงที่จะต้องบินต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเป็นการเล่าเรื่องนะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวลาไปก่อนอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับเพราะว่าแถวแถวบ้านเขามีการต่อเติมบ้านก็มีเสียงเครื่องมือเครื่องไม้อะไรนิดหน่อย นะครับถือว่ามาฟังเล่าเรื่องแล้วกัน นะครับวันนี้ ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ